ในข้อนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของการแทรกสอดกันของคลื่นเสียงครับโจทย์ว่าแหล่งกำเนิดเสียง B ครับ ส่งเสียงออกมาตลอดเวลานะครับด้วยความถี่สม่ำเสมอ และจุด A เนี่ยจุด A อยู่นี้ เป็นจุดที่เสียงเบาที่สุดครับครูไฮไลท์ตรงเบาที่สุดเบาที่สุดเนี่ยมันก็คือตำแหน่งที่ N1 นั่นเองเพราะฉะนั้นจุด A เป็น N1 จงหาความถี่ครับของแหล่งกำเนิดเสียง B ที่ทำให้จุด A เบาที่สุด ถ้าพื้นสะท้อนเสียง 100% แล้วก็โจทย์ให้อัตราเสียงในอากาศมาเป็น 960 m ต่อ s ขั้นที่ 1 ครับครูทำแบบนี้นะ โจทย์ให้หาความถี่นะครับ เพราะนั้นเราใช้สมการนี้ครับ ก็ใช้ v เท่ากับ f lambda คือมันมีแค่สมการนี้สมการเดียวนี่แหละนะครับ ก็ใช้สมการนี้เลย v ในโจทย์บอกมาแล้วครับ ก็คือ 960 เอามาแทนค่าเลยครับ 960 เท่ากับ f ส่วน lambda เราไม่รู้ครับ เพราะนั้นขั้นที่ 2 เราจะหา lambda ครับ ในการหา lambda เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 สมการนะครับ S1P หรือ S2P กับ d sin theta ครับ ถ้าเราดูที่รูปเนี่ย ถ้าเราไล่จากจุด B เนี่ยไปหาจุด A เนี่ย ตรงนี้ก็คือระยะทางจากแหล่งกำเนิดครับ ถึงจุดที่เราสังเกตนั่นก็คือ S1P เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยคุณจะเลือกใช้สมการ S1P หรือ S2P ไปเลยนะครับ ส่วน d sin theta เนี่ยมันไม่น่าจะ ได้ครับ เพราะฉะนั้นสูตร d sin theta ไม่น่าจะใช้งานได้ เพราะฉะนั้นครูเลือก S1P หรือ S2P ไปเลยนะครับ S1P ลบด้วย S2P คราวนี้เราไม่รู้ว่าข้อนี้เป็นเฟสตรงกันหรือเฟสตรงข้าม เราต้องพิจารณาต่อนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูที่ S1P ก่อน เห็นว่าตรงนี้ 30 ตรงนี้ 120 ถ้าครูลากเส้นนี้มาครับ เราจะพบว่าระยะตรงนี้เนี่ยนักเรียนมันก็คือ120 ลบด้วย 30 ครับ มันก็จะเหลือ 90 จริงๆระยะมันสั้นไปนะครับ แต่ว่าเอาตามนี้แล้วกันครับ ดูตามรูปไปก่อนนะฮะ ตรงนี้ 90 ครับ ตรงนี้คือ 50 อันนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ย มันยาว 50 ตรงนี้ 90 มัน ไม่เต็ม ไม่ได้เป็นสเกลที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว 90 มันต้องมากกว่า 50 นะ แต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะตามนี้ไปก่อนนะ โอเค S1P เนี่ยเราจะสามารถหาค่าได้นะครับ ก็คือ square root 90กำลัง2ครับ บวกด้วย 50 ยกกำลัง2ก็ใช้พีทาโกรัสธรรมดานี่แหละนะครับ ก็ จะได้ค่าออกมานะครับ90ก็คือ99 81เนาะ81 50กำลัง2 5 5 25ครับ ก็ 8,100 บวกด้วย 2,500 เท่ากับ square root เท่ากับ square root 10,600 ซึ่ง square root 10,600 เนี่ยตามโจทย์ที่ให้มามันคือ103ครับนี่คือตัวนี้ มันคือ103เพราะฉะนั้น S1P เนี่ยมันก็คือ103ครับ หนูแทนค่าไปเลยครับ103คราวนี้เรามาพิจารณาที่รูปต่อนะครับ มาดู S2P บ้างนะเนี่ย เสียงเนี่ยกระจายไปทุกทิศทุกทางครับ ทุกทิศทุกทาง เสียงก็มาตกกระทบพื้นด้วยแต่ว่าต้องสะท้อนต้องบอกว่าถ้าเสียงมาตกกระทบพื้นเนี่ยเสียงก็ต้องสะท้อนออกไปนะครับเพราะว่าโจทย์บอกว่าเสียงมันสะท้อน 100% นะครับมันไม่ทะลุพื้น ดังนั้นเสียงก็มาตกกระทบแล้วก็สะท้อนออกไปตกกระทบแล้วก็สะท้อนออกไปแต่ว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งครับที่มาตกกระทบพื้นแล้วก็ สะท้อนมาที่จุด A ครับ ตัวนี้ครูวาดใหม่ครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันครับ เสียงต้องไปตกกระทบพื้นครับ แล้วก็สะท้อนมาที่จุด A นะมันจะมีอยู่ตำแหน่งหนึ่งมันจะมีอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะครับ ก็ เส้นสีแดงตรงนี้เนี่ยตรงที่กูกำลังขีดเนี่ยมันก็คือ เส้นแนวฉากนะครับมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนครับ อันนี้คือทิศทางของเสียงตรงนี้ก็เป็นมุม เซตานะก็แล้วกันนะครับมุมสองมุมที่เท่ากันนะมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนครับ ครูให้ระยะจาก B เนี่ยถึงพื้นเนี่ยเป็น A เล็กก็แล้วกัน และระยะจากพื้นเนี่ย นะครับถึงจุด A เนี่ย เป็น B เพราะฉะนั้น S2P แล้วเนี่ยมันก็จากแหล่งกำเนิดถึงจุดที่เราสังเกตนะครับ ซึ่งมันก็คือA บวกด้วย B ครับ S2P ครูก็จะแทนเป็น A บวก B ไปเลยครับ ครูใส่ตรงนี้เป็น A บวกด้วย B คราวนี้ข้อนี้เนี่ยเราต้องมาพิจารณาอีกว่า เป็นเฟสตรงกันหรือเฟสตรงกันข้ามนะครับเพราะว่าเฟสตรงกันก็จะมีใช้สมการอีกแบบหนึ่งนะครับเฟสตรงกันข้ามก็จะใช้สมการอีกแบบหนึ่งก็เห็นว่า คลื่นเสียงเนี่ยมาตกกระทบพื้นครับพื้นเนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งสะท้อนมันคงที่ครับ ตำแหน่งสะท้อน คงที่ถ้าตำแหน่งสะท้อนคงที่เนี่ย คลื่นเฟสของคลื่นเนี่ยจะเปลี่ยนไป180องศา ถ้าเฟสเปลี่ยน180องศานั่นหมายความว่าข้อนี้เนี่ยเป็นเฟสตรงกันข้ามครับ ตรงนี้นักเรียนจดเพิ่มเติมลงไปนะ เสียงไปตกกระทบพื้นนะครับซึ่งพื้นไม่ได้ขยับไปไหนครับแสดงว่า ตำแหน่งสะท้อนของคลื่นเนี่ยมันคงที่นะมันไม่ได้ขยับไปไหนเหมือนกับการผูกเชือกไว้แน่นๆเนี่ยครับเฟสมันจะเปลี่ยนไป180องศาเพราะนั้นถ้าเปลี่ยนไป180องศาแสดงว่ามันจะเป็นเฟสตรงกันข้ามดังนั้นข้อนี้เราจึงต้องคิดแบบเฟสตรงกันข้ามนะครับก็จุด A เนี่ยเป็นเบาที่สุดนะครับ เบาที่สุด ตำแหน่งสะท้อน ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเป็นเฟสตรงกันข้ามเพราะนั้นเบาสุดเนี่ยสุดของบับเนี่ยนักเรียน มันด้านหลังจะเป็น n lambda ครับ ครูก็แทน n เล็กเนี่ยเป็นเลข1เลยเพราะว่าตำแหน่ง A เป็นเบาที่สุดเพราะนั้นมันจะเป็น n 1เราก็แทน n เป็นเลข1ไปเลยครับ ตรงนี้เราก็ใส่ lambda คราวนี้เราเห็นว่า ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราทราบ a บวก b นะเราจะทราบ lambda พอทราบ lambda ปุ๊บเรามาแทนค่าในนี้เราจะได้ความตอบเลยนะครับงั้นขั้นต่อมาคือการหาว่า a บวก b เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่เพราะนั้นขั้นที่3ครับ เขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะครับขั้นที่3หา a บวก b ในการหา a บวก b เนี่ย a บวก b เนี่ยให้นักเรียนกลับมาดูที่รูปครับครูจะใช้วิธีนี้กันแล้วกันนะครับ ให้นักเรียนหาสามเหลี่ยมคล้ายให้เจอ2รูป สามเหลี่ยมคล้ายครับ หาสามเหลี่ยมคล้ายที่มีเส้น A แล้วก็เส้น B ครับ แล้วก็มีมุมที่เท่ากันด้วย 1 มุมนะในสามเหลี่ยม2รูปนี้ จริงๆต้องบอกว่าต้องมี2มุมนะ มุมหนึ่งคือมุมฉากนะ อีกมุมหนึ่ง เท่ากับอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเราดูรูปนะเนี่ย ตรงนี้เส้น A ตรงนี้เส้น B เนาะอ่ะทีนี้ สามเหลี่ยมอันนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายครับ นะครับ มุมเซตาเท่ากัน แสดงว่ามุม2มุมนี้เท่ากันด้วยนะครับเราอาจจะให้เป็นมุมอัลฟาก็ได้ หรือนักเรียนจะใช้แบบนี้ก็ได้ครับ เราลากเส้นตรงมา แล้วลากลงมาแบบนี้ครับ ก็จะเห็นว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้เนี่ย นะครับ ก็เป็นสามเหลี่ยมคล้ายครับ มุมเซตาเท่ากันครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเส้น A เส้น B อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูทำแบบนี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวครูใช้เป็นสามเหลี่ยมรูปร่างกันแล้วกัน เพราะว่า เดี๋ยวถ้าใช้รูปบนเนี่ยมันก็จะไปชนกับตัวหนังสือที่เขียนไว้นะ ครูใช้สามเหลี่ยมรูปนี้นะ รูปสีเขียวฮะ รูปสีเขียวกับรูปสีฟ้ากันแล้วกันนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้A ตรงนี้ B ครับ ตรงนี้เป็นมุมฉาก แล้วก็ตรงนี้มันมุมเซตาเท่ากันเนาะ แสดงว่ามุม2มุมนี้เท่ากัน เดี๋ยวกูใช้เป็นมุมอัลฟากันแล้วกันครับ ไม่ควรกำหนดเป็นมุมเซตานะครับ เพราะว่า ถ้ากำหนดเป็นเซตาปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้บอก มันไม่ได้มีข้อมูลใดๆบอกว่า มุม4มุมเนี้ยเท่ากัน ซึ่งมันไม่ได้ครับ ถ้ามุม2มุมเท่ากันแสดงว่าไอ้2มุมเนี้ยก็เท่ากันด้วย เพราะฉะนั้น2มุมนี้ควรเขียนเป็นชื่ออื่นนะที่ไม่ใช่เซตานะครับ กูใช้เป็นมุมอัลฟากันแล้วกัน จากนั้น ให้นักเรียนทำการแยกรูปออกมาครับ จริงๆไม่แยกก็ได้นะต้องบอกอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเราแยกออกมาแล้วนะมันจะดู ได้ง่ายกว่านะ ก่อนแยกรูปเนี่ย ครูให้เราดูตรงนี้ครับ ทั้งหมดนี้ยาว 50 ครับ เดี๋ยวครูจะกำหนดให้ระยะแค่นี้เป็น x ก็แล้วกัน แล้วก็ระยะที่เหลือนะครับ ก็จะเป็น 50 ลบ x ตรงนี้นะ ตรงทั้งหมดนี้คือ 50 ครับ ระยะตรงนี้ครูให้เป็น x แสดงว่าที่เหลือก็คือ 50 ลบ x ครูแยกรูปมาเลยครับ รูปสีเขียวครับ ก็ตรงนี้เป็นมุมอัลฟานะครับ เวลาแยกรูปมาเนี่ยคุณแนะนำแบบนี้ครับ ก็คือวาดให้เหมือนกับรูปที่เราไปแยกนะ ไม่ต้องไปกลับสามเหลี่ยมใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดนะ ทั้งหมดนี้สูง 120 แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยก็จะเป็น A นะ เส้นนี้นะเส้นนี้คือเราให้เป็น A ก็แยกลงมาแบบนี้ แล้วก็ ด้านล่างเนี่ยด้านล่างก็จะเป็น50ลบ x แล้วก็รูปสีฟ้าครับ ก็แยกมาเลยครับรูปสีฟ้า โอเคอ่ะ ตัวนี้เป็นมุมอัลฟานะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น B ครับ B เล็ก ตัวนี้นะเส้นนี้นะเนี่ยเราให้มันเป็น B เล็ก แล้วก็สูงครับสูงคือ30ครับ30ใส่เข้าไป ด้านล่างสุดเป็น x โอเคอันนี้ สามเหลี่ยมแต่ละรูปนะครับเราก็หาคอสหาไซน์มาหาคอสหาไซน์มานะครับ ในกระบวนการต่อไปนี้นะคือเป็นกระบวนการหา a บวก b นะ สามเหลี่ยมแต่ละรูปให้หาคอสหาไซน์มา ไซน์ก่อนกันแล้วกันครับรูปสีเขียวเนาะไซน์อัลฟาเนี่ยไซน์คือข้ามฉากครับก็คือ120ส่วนด้วย a ส่วนด้วย a นะครับคราวนี้ครูย้ายแบบนี้เลยนะเอา a เนี่ย มาคูณกับไซน์ครับ มันจะได้เป็น a ไซน์ อัลฟาที่พูดถึงต้องเป็นมุมอัลฟาเนาะจะได้เป็น a ไซน์อัลฟาเท่ากับ120ให้เป็นสมการที่1ครูเขียนแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าพื้นที่หน้าจอไม่พอจะ ให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันเลยนะ ต่อมาหา cos บ้างครับ cos อัลฟาเนี่ยนั่นก็ cos ก็คือชิดฉากก็คือ50ลบ x ส่วนด้วย a 50ลบ x ส่วนด้วย a ครูย้าย a เนี่ยมาฝั่งนี้เลยนะครับย้ายมาคูณกับ cos ตรงนี้เราลบไป ตรงนี้ก็จะเป็นสมการที่2เรามาดูสามเหลี่ยมรูปสีฟ้าบ้างครับ สามเหลี่ยมรูปสีฟ้าเนี่ยก็หา cos หาไซน์เช่นเดิมครับ ก็จะได้ ไซน์อัลฟาครับ ดูรูปสีฟ้าเนาะไซน์ก็คือ ข้ามฉากครับ b 30ส่วนด้วย b อันนี้ b นะครับครูย้ายมาฝั่งนี้เลยนะครับ ก็จะได้เป็น b ไซน์30 b ไซน์อัลฟาครับ เท่ากับ30ให้เป็นสมการที่3ต่อมาหา cos บ้างครับ cos อัลฟาครับ cos ก็จะเป็น ชิดฉากเนาะ x ส่วนด้วย b x ส่วนด้วย b เนี่ย ครูย้าย b มาอีกฝั่งหนึ่งเลยครับก็จะได้เป็น b cos อัลฟาเท่ากับ x ครูเขียนแบบนี้เลยนะครับพื้นที่ครูไม่พอนะครับแล้วก็ อยากให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันเลย คราวนี้ครูขอขยับไปนิดหนึ่งนะ จากนั้นเนี่ยขั้นตอนต่อมาเนี่ยนักเรียนเอา cos บวก cos เอา sin บวก sin ครับ เอา cos บวก cos ก็คือเอาก้อนนี้บวกกับก้อนนี้ครับเอา sin บวก sin ก็คือเอาก้อนนี้บวกก้อนนี้เวลาบวกนะบวกแบบนี้ครับ เอาหน้าบวกหน้าหลังบวกหลังก็คือ เอา1กับ3มาบวกกันก่อนครับ1บวกด้วย3มันก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ a sin alpha ครับบวกด้วย b sin alpha a sin alpha บวกด้วย b sin alpha นะครับดึงตัวออกมาเนี่ยมันก็จะได้เป็น a บวก b sin alpha ครับครูเขียนไปเลยนะครับว่าเป็น a บวก b sin alpha เขียนรูปแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเราดึงตัวรูป alpha ออกมา จากนั้นเอาด้านหลังครับด้านหลังก็คือหลังเครื่องหมายเท่ากับนะ120บวกด้วย30ครับจะได้เป็น150ให้เป็นสมการที่5ครับ โอเคนะเนี่ยก็คือเอาด้านหน้าครับบวกกันครับ a sin alpha บวกด้วย b sin alpha ก็จะได้เป็น a บวก b sin alpha แล้วเอาด้านหลังครับหลังเครื่องหมายเท่ากับ120บวกด้วย30ก็จะได้เป็น150ต่อมา cos บ้างครับ a cos alpha บวกด้วย b cos alpha ครับก็จะได้เป็น a บวก b cos alpha แล้วเอาด้านหลังบวกกันครับ50ลบ x บวกด้วย x 50ลบ x บวก x ก็จะเท่ากับ50เนาะ x ลบ x ลบ x เท่ากับ0นะก็จะเหลือ50โอเคจากนั้นก็จะเห็นว่า5และ6เนี่ยมันเป็น sin กับ cos เพราะฉะนั้นจับมันมาหารกันครับ กูเอา5หาร6เลยครับ มันก็จะได้เป็น a บวก b ครับ sin alpha หาร a บวก b cos alpha ก็จะได้เป็น150หาร50อ่ะตรงนี้นะก็จะได้ a บวก b ตัดเลยครับ150หาร50เหลือ3เพราะนั้น sin ส่วน cos คือ tan ครับ tan alpha จะเท่ากับ3ครับ พอถึงขั้นตอนนี้เนี่ยให้เราสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา1รูปนึงเนี่ย สร้างไว้อ่ะตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ สร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา1รูป ให้มุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมอัลฟาครับ tan อัลฟาเท่ากับ3เนาะ tan คือข้ามชิดครับ3มันก็คือ3ส่วน1นั่นแหละนะครับเพราะนั้นด้านตรงข้ามมุมจะเป็นเลข3ครับ เราเขียนตรงนี้เป็นเลข3นะด้านตรงข้ามมุม เลข3ชิดคือเลข1ครับ ชิดคือเลข1เพราะนั้น ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยเราก็จะทราบเลยเนี่ยก็คือใช้พีทาโกรัสก็คือ square root 3กำลัง2เขียนตรงนี้ใหม่ครับ square root 3ยกกำลัง2บวกด้วย1กำลัง2ก็จะได้เป็น root 10นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทราบด้านประกอบมุมทั้ง3ด้านเลยเนี่ยนั่น3 1แล้วก็ root 10นะ root 10ครูให้มาแล้วครูให้ค่ามาว่าประมาณ3เนาะ ประมาณ3พอเราทราบด้านประกอบมุมเนี่ยทั้ง3ด้านเนี่ยเราจะทราบ sin cos tan เลยครับเพราะนั้นเราหาค่า a บวก b a บวก b ได้เลยนะนักเรียนก็เลือกมาเลยครับจะใช้สมการที่5หรือ6ก็ได้นะครับในที่นี้เดี๋ยวครูใช้สมการที่5กันแล้วกันฮะ จากสมการที่5ครับ a บวก b sin อัลฟาเท่ากับ150เดี๋ยวครูขอขยับดีกว่านะ ขยับตรงนี้มานิดนึง ตรงนี้เดี๋ยวกูเขียนใหม่นะ จากสมการที่5ครับ จาก5นะ จาก5คืออันนี้ a บวก b sin อัลฟาเท่ากับ150ครับเราทราบ sin อัลฟานักเรียน เราดูจากสามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับ sin อัลฟาคือ3ส่วน3นะครับ3ส่วน3ก็คือ1นั่นเองฮะ sin คือข้ามฉากเนาะ3ส่วน3ก็จะได้เป็น a บวก b เนี่ย คูณด้วย3ส่วน3เท่ากับ150เพราะฉะนั้น a บวก b นักเรียน มันจะได้เท่ากับ150เลย ครูก็เอาก้อนนี้ครับไปแทนตรงนี้เลยครับ ขอเขียนตรงนี้ใหม่นะเขียนมันตัวเล็กนิดนึง ตัวนี้นะก็จะเป็น103ครับลบ a บวก b ก็คือ150เท่ากับ lambda ครับ150ลบด้วย103ครับ เพราะนั้น lambda ครับก็จะเท่ากับ47ครับ47เมตร จากนั้นเนี่ยนักเรียนก็เอาก้อนนี้ครับ47เมตรเนี่ย ตัวนี้นะ เอาไปแทนตรงนี้ครับ แทนไปเลยว่าเป็น47เพราะฉะนั้นความถี่นะฮะ ก็จะได้เป็น960หารด้วย47ก็ประมาณนะประมาณ20กว่าๆนะ ประมาณ 20.4243 ครับ ก็จริงๆแล้วเราตอบเป็นประมาณ20เลยก็ได้นะ อันนี้ครูเขียนเป็น 20.4 กันแล้วกันนะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบนะครับก็ ไล่เรียงดีๆเนี่ยนะ มันอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะ แต่ว่าเราไล่จากขั้นตอนไปเรื่อยครับหา f นะครับถ้าเราไม่ทราบ lambda เราก็หา lambda พอติด a บวก b เราก็ไปหา a บวก b นะครับก็ ในข้อนี้ก็จริงๆเราก็จะมีอยู่สัก3ขั้นตอนนะ อ่ะอันนี้ก็ลองไปทบทวนดูนะครับ